โอไฮโอโกไซมัส
おはようございます
สวัสดีครับ วันนี้ ผมสะครับ ผมมากษะครับ เดี๋ยวเราจะไป วิ่งกันที่สวน ueno park นะฮะ ไป ใช่ไหมตรงนี้ปะ กินซ่าไลน์
กินซ่าใช่ไหมพี่
หนึ่งหรือสองวะ เราต้องไป ueno ตอนนี้เราอยู่อาซากุสะ ueno อยู่นี่เบอร์สิบหกเราอยู่สิบแปดอ่า
สองครับ
สอง ไม่ยากไม่ยาก
โอ้ สามสถานีเอง
คือถ้าผ่านโตเกียวได้เนี่ย
ครับ
ไปได้ทุกเมืองในโลก
จริงเหรอพี่
เพราะว่าเพราะ
อันนี้เยอะเยอะสุดแล้วเหรอ
เพราะว่าอย่างนิวยอร์กเงี้ยมันก็เส้นหลังก็คือขึ้นลง uptown downtown ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ
渋谷行きです。 This train is bound for
นั่งเลยพี่
Shibuya.
บรรยากาศยามเช้าที่โตเกียวนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ ไม่มีคนเท่าไหร่ คนน้อยนะครับตอนเช้า วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ คนน่าจะไป น่าจะไปทำงานกันนะวันนี้ อันนี้มันเป็นต้นสายแล้วครับพี่หนุ่ม
ใช่ต้นสายกินซ่าไลน์
この先、
เอารองเท้าอะไรมา
揺れますのでご注意ください。
ของก็ไฟครับรุ่นสองอันนี้เวเวไฟ รุ่นที่สามครับ
ที่ที่พูดนี้เพื่อจะโยงเข้ามารองเท้าคู่นี้
この電車は渋谷行きです。
ไปไหมพี่
เพิ่งถอยมา ใหม่เลยนะคะเนี่ยพี่หนุ่มต้องให้ดูด้านด้านนอก
The next stop is Kawaguchi, G eighteen.
ว่า
This train is bound for Shibuya.
ซับโบ อันนี้ด้วยอันนี้นี่
อันนี้คือ
เอ่อ ASICS Nimbus ยี่ห้าอันนี้เป็น ตากล้องช่างภาพอิสระ
ช่างภาพอิสระ
ช่างภาพอิสระ ที่ทำให้กูไม่อิสระ
Seventeen. 口は左側です。電車とホームの間にご注意ください。いちばん線の電車は渋谷行きです。ドアが閉まります。
ไปไหนฮะ เราอยู่นี่ เราจะไปวิ่งที่สวนนี้กันนะครับ ก็มีนี่ด้วย มีเลส
เอามีมีเจ็ด
โอเค คลิกตรงไหนก็ได้นะ
ได้หมดเลย
โอเค ไป
นี่ครับ
ไหนวะ ไป
ไม่เคยขึ้นตรงนี้มั้ย หรือเราขึ้นไปเลย
เออ ขึ้นไปเลยไหม
มีเจ็ดนี่ไงพี่เจ็ด เนื้อผา
ไป
อ่า
ueno เคยมากี่ครั้งแล้ว ueno
น่าจะ สอง สองครั้งครับ
สองครั้ง
แต่ว่าไม่ได้มาวิ่งครับครั้งครั้งก่อนหน้านี้ก็คือ มาเดินเล่นครับ
อ๋อ
มาดูต้นบอนไซค่ะ
ดูแมว
แล้วก็มาดูแมวอ้วนๆ
อ๋อโอเค
ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขายังมีแมวอยู่ไหม เพราะว่ามาญี่ปุ่นรอบนี้ไม่เจอแมวเลย
น่าจะมีนะ
เห็นเห็นว่าเขา
อะ
เมื่อวานนี้ไปไปถนนแมวนะครับไปตลาดที่เป็นแบบ Cat Street
เออ
Shopping Street นะครับ
เออ
แต่ก่อนจะมีแมวเยอะที่เขาเรียกว่าที่ยานากะกินซ่า
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีแมวสักตัวเลยครับแล้วที่ ueno แต่ก่อนก็แมวเยอะวันนี้ก็เลยจะไปดูว่ามันจะยังมีแมวอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ภารกิจ
สรุปจะมา
ภารกิจ
จะมาวิ่งตามหาแมวนะคะเช้านี้ที่ ueno park พี่หนุ่มล่ะคะมากี่ครั้งแล้วคะ
อ่าหนึ่งสอง สอง สามสี่สี่สี่ห้าครั้ง ueno นะ
สี่ครั้ง อ่า
สี่ห้าครั้ง
มันเป็นสวนยังไงหรอพี่
ได้ มันก็เป็นสวนคือเขามาดูต้นซากุระที่นี่ช่วงช่วงซากุระนะปกติ
อ๋อในช่วงซากุระ
อ๋อ
มากินอะไรที่เคยมานั่งกินอะไรวะ
ทำปิกนิกใต้ต้นซากุระอย่างนี้
ทาโก ทาโกยากิใต้ต้นซากุระ
โอ้ยน่าร
แม่งั
ก
ปากก็ร้อนตัวก็หนาว <laughs> โอ้โห ทาโกยากิมันพองเลยอะ
เออ
แต่สวยต้นซากุระนะตอนนั้นนะสิบกว่าปีแล้วนะตอนนั้นครั้งแรกนะ แล้วก็มา เดินเล่นนู่นนี่สามสี่ครั้งสี่ห้าครั้งโอเค
อ่า
อันนี้เราอยู่ที่
แถวนี้มันจะใกล้ซูด้วยปะเนี่ย
ใช่ใช่มันมีครบหมดเลย มันมี museum เคยเข้าไปดูใน museum มันจะมีแบบ พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์พิพิธภัณฑ์ศิลปะ
อ๋อ โอ้อยู่ตรงแหล่งนี้หมดเลย
มี อ่า เราน่าจะอันนี้มันน่าจะเป็นนั่นแล้วนะ
นั่นนะคะไปทางนั้น
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเจอกับรูปปั้นบุคคลสำคัญ เดี๋ยวถามว่าเขาเป็นใครนะเขาคงเป็นบุคคลสำคัญแหละ <laughs> ไม่งั้นไม่มีคนมา นั่นไงนั่นไง
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นไม่ปั้น
ใช่ไหม โหไปดูวิว โอ้พระอาทิตย์
โตเกียวซันไร
นี่ไง เห็นไหม
เฮ้ยมีน้องหมาด้วย
เขาคือบุคคลสำคัญ
เฮ้ยมีหมาด้วย
ใครรู้ช่วย ช่วยคอมเมนต์ในแคปชั่นด้วย นู่นนู่นนู่นโอ้โหมีคนมาวิ่ง
เป็นซามูไรครับ
โอ้ ได้บรรยากาศมากคึกคัก
มีคนมาวิ่งเยอะเลยฮะนี่เดี๋ยวให้ดูนี่
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่น่าจะเป็น เป็นใครก็ไม่รู้
มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันมีดอกส้มๆ
นี่ได้กินอีกแล้ว
อันนี้เหรอต้นอะไรอ่ะ
ใช่ไม่รู้เลยครับ เนี่ยมีแบบเกือบทุกบ้านเลยแล้วก็มีกลิ่นหอม
อ๋อ
ตามวัดตามอะไรด้วย
จำปี
จำปีจำปีญี่ปุ่น
<laughs> น่าจะอะไรนะ กันเกลาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า กันเกลา
เนี่ยเนี่ยกินเนี่ยกินเนี่ย
ต้นกันเกลาหรือเปล่า
โอ้ยแต่ต้นไม้ที่นี่สวยมากเลยนะ
ตรงนี้คือ ตรงนี้คือซากุระนะ ไม่ใช่ไม่รู้ ผมเนี่ยไม่เคย
ใช่ใช่ซากุระ อ่าโปรแกรมตอนนี้มันอยู่ในช่วงไหนของของการวางการซ้อมอ่ะ
ช่วงนี้ก็ยังจะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่ายัง พื้นฐานอยู่ปูพื้นฐานอยู่ครับ
เบส
ก็ยัง base อยู่ base ทั้ง strength ทั้งเรื่องของ อ่า endurance ด้วยครับ
กี่ week สำหรับมาราธอนนะ base ช่วง base
ของผมเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าเราวิ่งมาหลายครั้งเราก็เลยอาจจะเริ่มชำนาญขึ้น เราก็จะเน้นว่าเออร่างกายเราเหมือนแบบ มันเริ่มกลับมา
อ่า
ฟิตกลับมาแข็งแรงเราจะรู้ตอนที่เราลอง test ลอง run ครับ
เออเรา test ยังไง
ผมก็ test แบบวิ่งยาวไปเลยเช่นสามสิบโล อย่างเงี้ย
ว่าเราเรา pace เท่าไหร่ steady pace ใช่ไหม
steady ครับก็แบบเร็วหน่อยห้าต้นๆของผมนะ
ว่าสามสิบโลมัน
เออสามสิบโลมันจะ feel ไหนใช่ขามันยัง
โอเคไหม
feel ไหนถ้าขามันแบบ ถ้าขาเรามันยังยังรู้สึกไม่ไหวเหนื่อย heart rate ขึ้นตอนหลังแปลว่าอาจจะยังไม่ได้ อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูไปด้วยครับ ดูร่างกายไปด้วย แต่ถ้าแบบเฮ้ยได้แล้ว คือจบแล้วยัง fresh อ่ะ
เออ
อันเนี้ยใช่ละแสดงว่าเราจะเริ่มเข้า
แปลว่า
specific ได้ละ
อ๋อแล้วเรากำหนด pace ยังไงหมายถึงว่า เราจะกำหนด race pace ยังไงใน
ช่วงที่กำหนดเรื่อง race pace เนี่ยไปของผมนะจะไปกำหนดจากตัวการวิ่งเร็ว
อืม
เช่นเราลงงานสิบโลห้าโลสิบโลเรา
ห้าเคอย่างเงี้ย
test ดู
เรา test ห้า เค หรือเรา test สิบ เค
ของผมสิบนะ
อ่ะอันนี้นี้คือ museum อ่า museum อันนี้ก็ museum
ก็ลงงานไปเลย
อันนี้เป็นรูปปั้น The Thinker นะ
ไปเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวติง
จริงๆ อ๋อผมเคยมาตรงนี้ ผมเคยเข้าไปในนี้
อ่าเดี๋ยวแวะนิดนึงแวะนิดนึง
อ๋อ
ก็คือสาใช้ ถ้าจะหา race pace ก็คือ
ครับ
ใช้ความเร็ว
สิบโล
ใน สิบเค ตัวอ่ะสมมติ สิบ เค วิ่งได้เท่าไหร่
สมมติว่าวิ่งได้
สี่สิบ
สี่สิบห้า ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
สี่สิบห้าแปลว่า
สี่สิบห้าไม่สี่ช่วงนี้อาจจะแบบสี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็รู้แล้วว่าเออร่างกายเรามัน drop มาจากเมื่อก่อน เทียบจากเมื่อก่อนเลยก็ได้
เออ เออ
คือแต่ก่อนว่าวิ่งสี่สิบได้
เออ
ช่วงนี้สี่สิบสามอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้แล้วว่า แสดงว่าไอ้ pace แข่งขันของเราช่วงเนี้ยมันอาจจะต้องปรับลงมาตามด้วยของมาราธอน
อย่างอ่ะสมมติเราเสียว่าวิ่งสี่สิบ
ถ้าวิ่งสี่สิบ
แปลว่ามาราธอนเราจะต้องยังไง
ถ้าวิ่งสี่สิบเนี่ย race pace สี่สิบมาราธอนส่วนใหญ่ของผมจะ
บวกไปอีกเท่าไหร่
หนึ่ง บวกไป หนึ่งนาที เอ๊ะ ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าสี่สิบหรอ
สี่สิบแปลว่าเราต้องวิ่งเราวิ่ง
สี่สิบ
pace สี่ถูกป่ะ
ใช่ ใช่
แล้วมาราธอนเราควรวิ่งเท่าไหร่
มาราธอน มาราธอนมันน่าจะได้ประมาณสักบวกมาอีกสามสิบวิอ่ะ
ห้า สี่สามศูนย์
ใช่ครับสี่สี่สองสี่สาม
ก็แปลว่ามาราธอนเราก็จบประมาณ
สี่สาม
สามสองศูนย์
สาม สามหนึ่งถึงสามสองใช่ครับแต่ผมยังทำไม่ได้นะคือผม พี บี อยู่ที่สามชั่วโมงยี่สิบกว่า
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นมัน บางแสนแล้วร่างกายเราก็ฟิตดีแต่ว่ามันร้อน
เออ
คราวนี้ก็เลยกำลังพิจารณาอยู่ว่า ถ้าเกิดเรา base เรามาได้แล้วแล้วก็ความเร็วของสิบโลเราได้แล้วอ่ะสมมติว่ากลับไปที่สี่สิบเอ็ดได้สี่สิบ สี่สิบเอ็ดได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผมก็จะ กลับเข้าตารางคล้ายๆอันเดิม
โอเค
ที่เพจสี่ สี่สามศูนย์เป้าหมายครับ
โอเค อันนี้คือพิพิธภัณฑ์อ่าธรรมชาติไอ้ ข้างในมีปลาวาฬมีอะไรเงี้ยมีไดโนเสาร์
โอ้
มีไดโนเสาร์ อันนี้สวยมาก
เลิศมาก
โอเคอ่าแล้วเราสมมติเรา test สิบ เค แล้วเราจำเป็นต้อง test half ด้วยไหมสมมติ สิบ เค เราวิ่งสี่สิบ
ใช่ครับ
เราก็ต้องไป test half ก่อน
test half test half เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงก่อนที่จะเข้าช่วงช่วงที่ specific แบบ long run หรือไปคั่นอยู่ก็ได้เช่น สมมุติเดือนเดือนสุดท้ายอย่างเดือนพฤศจิกา หรือว่าเดือนตุปลายเดือนตุลาเนี่ยที่ผมจะลงที่งานที่กามินอ่ะ
อือหือ
ก็คือ test เลย
อ๋อ test ที่
ใช่ test ที่งานครับตรงนั้น
แล้วค่อยเอามาปรับว่า
ใช่ว่าว่าสภาพเราเป็นเป็นยังไง เพราะว่าเราเราส่วนส่วนหนึ่งต้องบอกว่าผมเป็นยูทูบเบอร์เนาะคือเราเจ็บไม่ได้นะห้ามเจ็บนะแล้วก็ห้ามแบบห้ามแบบฝืนเกินไปร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เออ แล้ว เออ
ผมจะไม่วิ่งร้อยไม่วิ่งแบบ
เจ็บเดี๋ยวทำงานไม่ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
แปลว่าเราก็ ใช้การแข่งย่อยๆนี่แหละ test สำหรับการแข่งใหญ่
ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อ
ก็เพื่อที่จะให้สะดวกด้วยทำงานไปด้วยได้แล้วก็อยู่ในตารางด้วยได้
แล้วในช่วง race specific เนี่ยจะมีการปรับหรือการ test อีกไหม
มีครับ
test ด้วย
มี
สิบ เค หรือ test ด้วย half
half ครับที่เหลือจะเป็นการ
อ๋อ
test ด้วย half ทั้งหมดแล้วครับ half อย่างเดียวแล้วครับประมาณสองประมาณเดือนละครั้งหรือไม่ก็เดือนละสองครั้งแค่นั้น
ซึ่งแม่นไหม
ก็จะหลังๆมามันจะเป็นการ test แบบที่ race pace ครับ มันจะไม่เหนื่อยมากละ
อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะไปสู่ main ตรงนู้นจะเป็น main นะ เดี๋ยวนะ
ถ้าอยากให้เนทถ่ายให้บอกนะคะ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเนทถ่ายให้
อ่ะเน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 ะล่ะมี มีเป้าหมายแบบว่า
ก็เนี่ยปวดนะ
เป้าหมายในการวิ่งของเนทเนี่ยจริงๆเนทอะอยากวิ่งไปตลอดชีวิตค่ะ เพราะว่า
โอ้โหยากนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเนทชอบการวิ่ง แล้วก็แบบชอบสังคมเพื่อนนักวิ่ง แล้วก็ชอบมาเที่ยวไปด้วยวิ่งไปด้วย
เออ เออ
เป้าหมายก็คือ อาจจะค่อยๆเอ่อ เพิ่มความเร็วทีละนิดจริงๆ
อืม
แล้วก็รักษาสภาพร่างกายให้ฟิตแบบเนี้ยจะได้วิ่งไปนานๆ
คือไม่ไม่โหยหา พี บี ถูกไหม
<laughs> ไม่โหยหาเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็ชอบ
แต่ก็ชอบแต่ก็ชอบก็ได้อยู่ ถ้าได้ก็ดีใจอ่ะ
เออถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออ
รักษามาตรฐานการวิ่งของตัวเองเอาไว้
ไม่ไม่เจ็บดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เจ็บจะได้วิ่งเนาะ
ใช่
โอเค
อ๋อ ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้แน่
<laughs> แบบมาวิ่งแล้วก็เจอคนมาวิ่งตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกมีชีวิตชีวามาก
โอเคนี่เราอยู่กับ runner's journey และรันวิสะ
เย
กับคุณเนะ
้
เย้ ที่ไหนคะ
ที่เอ่อสวนหลวงรเก้า อ่าไม่ใช่ <laughs> ที่
สวนจตุจักร
ไม่ใช่
ยังยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ueno park
โอเอโนพาค
อันนี้เขาทำอะไรวะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนู้นรู้สึกจะมีร้านกาแฟกับ
ตื่นตาตื่นใจหมดทุกอย่าง
เหรอคะ
ห้องน้ำตรงนี้
หุยพี่หนุ่ม
เดี๋ยวเราก็มากินกาแฟตรงนี้ก็ได้
เยี่ยมมาก ชอบการมาวิ่งกับพี่หนุ่มมากเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าได้กินกาแฟทุกรอบ
เพราะว่าพี่หนุ่มจะคอยบรรยายค่ะว่า ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้มีอะไร อันนี้นี่กาแฟกาแฟ
<laughs> แล้วก็จะล่อเราด้วยร้านกาแฟค่ะ
และ
อันนี้คือสิ่งที่นักวิ่งฟินที่สุดค่ะ
นี่นี่นี่ร้านกาแฟ
นี่
แต่น่าจะยังไม่เปิดตอนนี้
ก็เป็นสังคมแบบคล้ายๆสวนหลวงรเก้าเลยนะครับ
ใช่
ก็คือสวนหลวงรเก้าของโตเกียวนั่นเอง
ใช่ใช่มันเป็นสวน ueno แบบเป็นเทศกงเทศกาลอะไรก็มาทำที่นี่ เนี่ยตรงนี้เป็นเมนที่แบบว่า สมมติว่าซากุระมันบานมันบานสองข้างไง
เฮ้ย
เนี่ยซากุระสองข้างเนี่ย
โห สุดยอด
เขาโค้งอ้าวนี่ไงเขาตัดกิ่งซากุระ
เขาตัดแต่งไหม รอ
เนี่ยซากุระสองข้าง
อ๋อ นี่คือต้นซากุระนะครับ ไม่มีใบ
เป็นทันเช้าที่สวน
นี่ตรงนี้
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นต้นซากุระ
วัน ถ้าเมษาเนี่ยแบบคนจะเต็มลานเลยนะ
นนั่งเหรอครับ
ยืน
อ๋อยืน
ยืนเดิน แล้วก็นั่งตรงข้างๆเนี่ย
อ๋อ
นั่งตรงเนี้ย
นั่งตรงขอบ
แต่เมื่อก่อนมันจะไม่มีขอบแบบนี้ว่ะ
อ๋อ
เมื่อคำว่าเมื่อก่อนคือสิบสิบกว่าปีนะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นก็จะเป็นดินเข้าไปเลย
สิบสามปี เออเป็นดินแล้วก็นั่งนั่งใต้ต้น ใต้ต้นซากุระ
ครับ
ใต้ต้น
ยอดเลย
โอเค เพจหกนะฮะ สบายสบาย
ใช่ปะ สบายสบายส่วนหนึ่งครับ
ปกติสายยังเอ่อเรียกอะไร เก็บ เก็บระยะต่อสัปดาห์สำหรับมาราธอนนี่กี่ชุกกี่กิโลอ่ะ
แบบ เอออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมใช้ test ช่วงที่เข้า ช่วง endurance นะครับก็คือสัปดาห์แรกที่กลับมา
เออ
หลังจากที่เราอาจจะไป weight training หรือว่า strength มาแล้ว รู้สึกเริ่มมั่นใจแล้ว
เออ
อาจจะเริ่มดิวเช็คว่าแบบเออขามันไม่ไม่เจ็บตรงไหน
เออ
สัปดาห์สัปดาห์แรกผม test คือร้อยโลเลย
ฮะอ๋อต่อวีคเนี่ยนะ
ก็คือ ต่อวิ่งนะไม่ได้วิ่งรวดเดียวนะ
เออเออ
ก็คือประมาณสักวิ่ง ยี่สิบโลประมาณ สามสี่วันนะ
อ๋อ
แบบเบาๆนะพี่แบบเช้าสิบเย็นสิบหรือไม่ก็รวดเดียวยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้เลยร่างกายเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยช่วงนี้เราฟิตหรือยังอะไรเงี้ย
ก็คือเอาฐานเดิมมันแหละ
เอาฐานเดิมมามามา test ดู
ก็สัปดาห์วีคแรกก็ร้อยโลเลย
week แรกก็ลองประมาณร้อย
แล้วถ้าไม่ได้มันตึงก็
ถ้าถ้าไม่ได้หรือมันเจ็บหรือมันอะไร มันจะรู้เลย
ก็ปรับ
มันจะรู้ช่วงประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบโลมันจะเริ่มรู้แล้ว
หัวพรุ่งนี้กูไม่ไหว
เออไม่ไหวละแต่ถ้ามันไหวถ้ามันไหวถ้ามันไหวแล้วก็ดันไปต่อเอาวันนี้ออกไปอีกสักหน่อยอะไรเงี้ย
ก็พักเอา แล้วถ้าแบบว่าช่วงพีคเนี่ยกี่
สูงสุดเหรอครับ สูงสุดช่วงที่เป็น specific แล้วมันมี long run ด้วยก็จะประมาณสักอ่าร้อยยี่สิบ
เออ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปตรง lake ตรงนู้น ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบแบบสูงสุดร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ไม่เกินนั้น
ไม่เกินเลยแบบไม่เคยเกินแต่อยากเกินนะผมก็คิดว่าอยากลองวิ่งแบบ เยอะ
เพราะญี่ปุ่นนี่เขาสองร้อยกว่าเนาะ
ๆใช่ใช่เขาวิ่งแบบนี้ได้พี่
หรือแอฟแอฟริกาก็สองร้อย
แต่ว่าอันนั้นคือเขา base กับกับความเร็วเขาด้วยครับ
เออ
เพราะว่าเราต้องดูว่าอย่างอย่างของผมบอกว่าใช่ร้อยร้อยโลของผมนี้ก็คือห้ามเกินสิบชั่วโมง
เวลา อ๋อ อ๋อไม่ควรเกินสิบชั่วโมงเหรอ่ะ
ผมผมอะส่วนตัวผมนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆมันก็มีงานวิจัยมีอะไรแหละเรา เราก็ไม่ไม่อยากให้มีภาวะอื่นแทรกซ้อน <laughs> แบบว่า
เออ
ภาวะเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า อ่าสิบชั่วโมงผมว่ากำลังดี เพราะว่ามันจะมีเรื่องโยคะทั้ง strength training อะไรอีก ซึ่งร่างกายมันจะได้ recovery ได้
ก็คือรวมๆแล้วก็สิบชั่วโมงกว่า
สิบชั่วโมง ถ้าถ้ารวม weight อะไรด้วยก็เกินเยอะครับ แต่ถ้าเฉพาะวิ่งก็คือสิบชั่วโมง
อืม อ่าโอเคอ่ะ เราจะไม่ sprint เด็ดขาด
<laughs> โอ้อากาศดีมากๆครับ ถ้าเมืองไทยอากาศแบบนี้นะ
กูก็นอน
วิ่ง <laughs> ก็ไม่มาวิ่ง <laughs> ก็สิบชั่วโมงเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ <laughs> เหมือนเดิมเท่าเดิม แต่คนแถวนี้วิ่งเร็ว
วันนี้ performance บวกสองนะ
เหรอ
ใช่
heart rate ไม่ขึ้น
ตอนซ้อมเนี่ยซ้อมแบบ ยาวๆอย่างเงี้ยกินพวกเจลพวกเกลือแร่ไหม
กินครับกิน
อ๋อ
ก็จะกินทุกๆประมาณแปดโล เหมือนเหมือนแข่งเลยครับ
โอ้
เหมือนแข่ง ถ้าวิ่งเร็วนะ
แปดโลเหรอ
ผมผมผมเจลครับเจลแต่น้ำอ่ะสองโลสองสามโลครับ
อ๋อเจลใช่ไหม อ๋อเจลแปดโลเพราะสระวิ่งเร็วไง ใช่ไหมแปดสี่
ใช่ใช้สี่ซองครับสี่สี่ซอง สี่ซองก็คือแปดสิบหกยี่สี่สามสอง
อืม
เราก็จะซ้อมตามนั้น แต่ว่าถ้าเราวิ่งยาวสูงสุดแค่สามสิบสองเราก็ใช้แค่สามซอง
อืม
ถ้าถ้าถ้าวันไหนไม่ได้ใช้เจลแล้วซ้อมยาวบางที
อืม
ร่างกายมันก็จะเหนื่อยเกินไปหรือว่า
อืม
บางทีถ้าเราไม่ซ้อมเจลนานๆพอไปแข่งไปใช้แล้วก็ท้องมีปัญหา
อ๋อ
ครับ ก็เลยกินให้มันชินไว้ด้วยเลย
อ่าเนี่ยครับไป
อู้
ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเจอแบบอพาร์ตเมนต์พวกอะไรเงี้ย เคยมาพักแถวนู้น
โอ้โหย
อ่าเรา
ดอกบัว
เราไปมั้ย
ใหญ่มาก
เฮ้ยเริ่มกินแล้วอ่ะ
โอ้ยทำไมมันมี
แล้ว
ไออะไรเต็มในบึงเลยวะ บ้า
อะไรเขียวๆครับไปดูกัน
แล้วตัวเน่นี่คือวิ่งกับสระตลอดเลยเหรอหมายถึงว่าเวลาออกไปซ้อมอะ
คือเนะเนี่ยจะซ้อมตอนเช้าค่ะ เพราะว่าตอนเย็นสอนโยคะ
อืม อ๋อ
ถ้าวันไหนลองรันสาก็จะมาวิ่งเป็นเพื่อน
ผมก็เลยได้เยอะ
เออเพราะ
เออ
สาก็เลยจะเก็บระยะเยอะมาก เพราะว่ามาวิ่งเป็นเพื่อนเนะด้วยตอนเช้าแล้วตอนเย็นสาก็จะไปวิ่งตามโจทย์ของตัวเอง
ใช่ ตอนเย็นก็ไปวิ่งต่อ คุณเนเป็นคนที่เก็บระยะไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าจะแบบ
เนะเก็บระยะน้อย
main main จะครบ
อ่า
ค่ะ
main course จะครบเช่น long run speed work หรือว่า tempo หรือว่าแบบ hill อะไรพวกนี้จะครบ
ใช่แล้วก็
เออ
แต่ easy easy ก็คือตามสภาพ
cross training เยอะ ค่ะ <laughs> บางทีแบบทำงานสอนโยคะออกกำลังกายเยอะตอนเช้าเนี่ยโอ้โห
นะ
ร่างแหลก
เออก็เหมือน cross training ไปด้วยตัว
ใช่ค่ะเราก็เลือกจะไปวิ่ง easy
แต่ผมว่ามันก็มีข้อดีเขาเขามีความแข็งแรง
โอ้โห
อ่าเราแวะนิดนึง
ดอกบัวนี่สู้ไปจังหวัดอุบลได้เลยนะคะ
โอ้โห
สุดยอด แล้ววิวเนี่ยแบบเป็นตึกเลย นี่
หนึ่ง สองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม วิวหันมา โอเค เดี๋ยวเราวิ่งต่อ วิ่งแล้วเดี๋ยววนกลับมานะ รู้สึกเขาจะวิ่งให้วิ่ง
เนี่ยชอบชอบเล่นไอ้บาร์อะไรแบบเนี้ย
ฮะ
ตามสวนมากเลยอะ
ใคร
อยากให้เมืองไทยมีเยอะๆเป็นทาง
คนน่าจะเยอะนะครับเนี่ย feel แบบสวนหลวงรเก้าจริงๆอะ สวนทางอยู่
ขอขอ ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ครับ
ได้เลย
จะได้รีวิวห้องน้ำ
โอเค
มีห้องน้ำนะฮะ แง่ละต้องมีห้องน้ำแหละ นี่
อ๋อ
อย่างอย่างอย่างสาววิ่งวิ่งไกลวิ่งไกลสุดลองรันสามสิบเท่าไหร่อ่ะ
เออ สามอุ้ย <laughs> สามชั่วโมงครับของรวม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เป็นเวลาไม่เป็นระยะ
ไม่ได้เออไม่ได้ไม่ใช่ของผมจะไม่ได้เป็นระยะครับไม่ได้แบบว่าเออต้องครบกี่โลอะไรเงี้ยคือ
อ่า อ๋อ
ดูตามเวลาเลยช่วงยิ่งช่วงที่เรา specific เนี่ยเราต้องค่อยๆเพิ่มเวลาเข้าไปจาก
อ๋อ
pace ตัว pace แข่งเราครับ เช่นสมมติว่าเรา
ไม่ใช่
เราจะซ้อมสี่สามศูนย์หรือว่าสี่สี่ศูนย์จะไปแข่งสี่สามศูนย์หรือสี่สี่ศูนย์เนี่ยเราไม่ต้องวิ่งถึงนั้นนะ
อ่าอ่า
อาจจะไปวิ่งใกล้ๆนั้นเช่นสี่ห้าศูนย์เสร็จแล้วอาจจะมีช่วงกลางที่เราวิ่งเข้าไปใกล้ pace แข่ง
อ่า
แล้วก็ถอยกลับมาได้เพราะว่าร่างกายเราต้อง save เอาไว้เพื่อที่จะซ้อมใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
อ่าอันนั้นน่ะเราก็วัดไปเลยว่าช่วงนี้เราสองชั่วโมงช่วงนี้เรา สองชั่วโมงครึ่งได้แล้ว
เออ
ขยับไปสองชั่วโมงสี่สิบห้าสามชั่วโมง
เออ เออ
อ่าพอสามชั่วโมงปุ๊บก็อาจจะถอยลงมาย่อลงไปสักสองชั่วโมงก่อน ให้ร่างกายมัน กลับมา
มีหลอกล่อหลอกล่อร่างกาย
fresh หลอกล่อร่างกายให้ให้ฟื้นไม่ไม่ไม่ต่อยาวไปเรื่อยๆจนแบบหลายครั้งสักสามครั้ง
ให้ฟื้น เออ
เป็น step ครับสามครั้งแล้วก็ย่อสามครั้งแล้วก็ย่อ
อ่า โอเค
กำลังดีครับ
อ่าก็วันนี้ก็พามาเที่ยวเดี๋ยวเราจะสำรวจนู่นนี่ต่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันแต่ว่าอ่าการมาวิ่งที่เมืองแบบว่าเมืองต่างประเทศต่างเมืองแล้วก็ออกมาวิ่งตอนเช้านี่มันมันมัน
ครับ
มันทำให้เราไปเจออะไร
ของผมนะ ผมได้เจอผู้คนนะครับดูวัฒนธรรมการวิ่งของเขา
อ่า
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาซึมซับที่นี่
นี่นี่
นะครับเพื่อที่จะไปใช้ใช่อันนี้ฝรั่งฝรั่ง
อ่า
<laughs> เพื่อที่จะไปใช้นะครับ เช่นเราไปวิ่งงานโตเกียวเลกาซี่มาเราก็จะเห็นว่า อุ้ย ท่าวิ่งหรือว่าฟอร์มการวิ่งหรือวิธีการสัมผัสพื้นของเท้าเขาเนี่ยมันมันเป็นวัฒนธรรมของเขานะเป็น
ยังไงอ่ะ
ผมว่ามันค่อนข้างเบาแล้วก็เร็ว
อ่าเออ
นินจา
นินจา
ใช่เนี่ยทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเท้ากระแทกเลยนะเวลาคน
อันนี้คือแบบเคล็ดลับเลย
อ๋อ
ญี่ปุ่นวิ่งเบามาก
เบามาก
เอามากอืม
ใช่ครับ
นินจา
นินจา
แล้วก็เขาเรียกอะไร cadence สูงมากเลย
cadence ก็จะสูงประมาณหนึ่งใช่
ก้าวเท้าเร็ว
แล้วก็บรรยากาศดีเจอ นั่นเจอนี่ เจอ
<laughs>
<laughs> เจอสวนเจอพี่พี่น้องๆเนี่ยพี่มีพี่มาเยี่ยมด้วยโอ้ยอดเลย
อ่า
อยู่หลายวันแล้วมีพี่หนุ่มมาเยี่ยม
โอเคเนะ
<laughs> คุณเนี่ย
สำหรับเนเวลามาวิ่งตอนเช้ามันจะได้ไวบ์ที่ดีมากคือเราจะได้ส่งต่อแชร์พลังงานกันนะคะ
อืม
อืม
ทั้งกับแสงอาทิตย์ต้นไม้แล้วก็คนรอบข้างแล้วมันรู้สึกสดชื่นมากๆเลยมันเป็นการสตาร์ทวันที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็เวลาที่เรามาวิ่งท่องเที่ยวเราจะได้เก็บรายละเอียดมองเห็นอะไรแบบชัดเจนมากขึ้นคือถ้านั่งรถผ่านมันก็จะแบบผ่านไปเลยแต่อันนี้เรา
อืม อืม
อืม
จะได้เอ้ยต้นนั้นต้นนี้ คนเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่แตกต่างออกไป
อืม ก็วิ่งถ้าวิ่งนี้ก็จะละเอียดขึ้น
อืม
ใช่ละเอียดขึ้น
แล้วก็จะเหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่า
<laughs> เหนื่อยเหมือนเดิม
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณคร
ขอับคุณครั
บเจอกัน
บ๊ายบายค่
บ
โอเค
ะ
อาริงาโตสโยนารา
ありがとうございます。